สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำการตัดไหลบอนเลม่อนไลม์กันนะคะทุกคนโคโลคาเซียเลม่อนไลม์ค่ะ หลังจากที่เราปลูกลงในน้ำนะคะ เป็นเวลา 3 เดือนกว่าๆแล้วนะคะทุกคน เขาก็จะมีไหลค่ะ ปลูกในน้ำจะมีไหลเร็วมากๆเลยนะคะ แต่ว่าลำต้นเนี่ยอาจจะไม่ค่อยใหญ่นะคะ ใหญ่ช้าเนาะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำการตัดไหลของเขากันนะคะ ก็จะมีอยู่1ไหลนะคะ ที่เขามี2ใบแล้วนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ เราจะทำการตัดชำไว้นะคะ นี่เลยนะคะ ไหลนี้จะพิเศษมากก็คือเขาจะมีนี่เห็นไหมคะ เขาจะมีไหลเล็กๆออกมาอีกทีนึงนะคะ นี่เราก็จะนำไปปลูกลงในกระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ ตัดประมาณนี้ค่ะ ให้มีความยาวของตัวตรงข้อเนี่ยนะคะ ตรงข้างล่างประมาณ1นิ้วนะคะ แบบนี้เลยเนาะ แล้วเราก็นำไปปลูกลงในกระถางที่เราเตรียมไว้นะคะ นี่ก็เป็นกระถางเล็กๆนะคะ ที่เราเตรียมไว้สำหรับปลูกอนุบาลนะคะ เดี๋ยวก็จะขอวางต้นเขา พอดีว่าไม่มีขาตั้งกล้องนะคะทุกคน นี่เลยนะคะ เสร็จแล้วก็รดน้ำนะคะ พอเรารดน้ำเสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปวางไว้ ในบนในถาดนะคะ ถาดรองน้ำอีกทีนึงก็ได้นะคะ เขาจะได้ฟื้นตัวเร็วประมาณสัก 4-5 วันนะคะ ทุกคนเขาก็จะเริ่มฟื้นตัวเนาะ แล้วก็นำออกมารับแสงได้นะคะ วิธีการปลูกก็ถ้าเกิดว่าใครสะดวกปลูกแบบในน้ำนะคะ ก็จะทำให้เราได้ไหลเขาที่เร็วขึ้นนะคะ ถ้าใครต้องการที่จำนวนต้นมากขึ้นก็แนะนำนะคะ ปลูกในน้ำก็ดีเหมือนกันนะคะ ไหลออกเยอะมากเนาะ เท่านี้ก็เสร็จแล้วนะคะ วิธีการแยกไหลของบอนเลม่อนไลม์นะคะ ก็จะเอาไปวางไว้ตรงนี้ค่ะ นี่เลยนะคะ วางไว้ตรงนี้ รวมไว้อยู่กับพวกบอนสีนะคะ ค่ะ เดี๋ยวป๊อปจะมานับจำนวนไหลของที่เขายังไม่โตนะคะ ให้ดูเนาะว่าเขามีกี่ไหลแล้วนะคะ นี่ ก็จะมีหนึ่ง สอง แล้วก็อันนี้ก็เป็นไหลที่สามนะคะ แล้วก็นี่ อันนี้ออกมาใหม่สี่ แล้วก็ห้าค่ะ มีห้าไหลนะคะ รวมกับ แล้วถ้ารวมกับที่เราตัดไปเมื่อกี้นี้ก็เป็นหกนะคะทุกคน ออกไหลดีมากๆเลยค่ะ ปลูกในน้ำนะคะ แต่เดี๋ยวป๊อปก็จะย้ายต้นลูกเขานี่แหละนะ เอาไว้ปลูก ทดลองปลูกแบบแห้งบ้างนะคะ จะมาเปรียบเทียบให้ดูอีกทีนึงว่าระหว่างปลูกแบบแห้งกับปลูกในน้ำเนี่ยแบบไหนจะดีกว่ากันนะคะ แต่เห็นเขาบอกว่าถ้าปลูกในน้ำลำต้นจะเล็กก็แน่นอนเลยนะคะ เพราะว่าของป๊อปต้นไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ เนี่ยค่ะ เนาะ ก็ใบของต้นแม่เขานะคะ นี่เลยนะคะ นี่ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่เข้ามารับชมกันนะคะ ถ้าชื่นชอบคลิปวิดีโอนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเนาะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอใหม่ๆนะคะ เข้ามาแสดงความคิดเห็นทักทายกันได้นะคะ คลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ